จากที่บักหลาทำคลิปมาได้เงินเดือน เฟซบุ๊ก เกือบถึงปีหนึ่งแล้วนะครับ แม่ก็เก็บให้บักหลาแน่เดือนหนึ่งห้าร้อยเดือนหนึ่งพันหนึ่งครับ แล้วแต่ได้น้อยได้หลายครับห้าห้าลังเดือนก็บ่ได้ครับ ก็บ่ได้มีเงินเก็บหลายดอกครับหลานน่ะ แต่ว่าบักหลาน่ะอยากซื้อของให้แม่มากๆเลยครับบักหลาเลี้ยต้นแม่นะบักหลาเห็นแม่บ่มีใจคือเขานะ หลาก็เลยบอกแม่ว่าแม่ไปเบิกเงินหลาไปซื้อเด้อแม่เด้อ ทีแรกแม่ก็บ่ยอมอย่างเดียวเด้ แต่ว่าหลาก็บ่ยอมเหมือนกันหลาอยากให้แม่เนาะ นี่ครับบักหลาให้แม่ไปเบิกเงินหลามาซื้อครับ บ่หลายดอกครับแค่สี่ห้าพันเอง แต่ก่อนแม่ก็มีนะครับซอยแหวนนี่แต่ว่าเอาไปขายเฮ็ดบ้านนี่ครับ มีเท่าใดก็บ่เหลือครับ หลาเหลือตัวแม่หลาอยากให้แม่ใส่คือคนอื่นเขาครับ หลาก็เลยให้แม่ไปเบิกเงินหลามาซื้อเลย ไปซื้อกลับมาฟังแรงนี่นะครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปหรอกครับ เอาแค่น้อยๆไปก่อนเนาะแม่
ครับ
เดี๋ยวเฮามีเงินหลายๆจังคอยซื้ออีกเนาะแม่เนาะ
ครับ แม่ก็บอกว่าบ่ต้องบ่ต้องก็ยังอยากให้แม่ซื้ออยู่
กะลาก็อยากให้แม่ใจเนาะ เอามือมาเดี๋ยวบอกลาจะใจให้แม่ ทุกคนสวยปะครับบอกลาเลือกเองเลยนะนี่ วันนี้ก็มีเต้คือเขาแล้วเนาะแม่เนาะ วงหน่อยๆครับไม่ใหญ่หรอกครับวงหน่อยๆจะใส่ไปก่อนเนาะแม่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าช่องเขาได้เงินหลายๆคือคนอื่นเขาเดี๋ยวบอกลาซื้อให้อีกนะแม่นะ
ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่เฮ็ดบ้านเสร็จแม่ยังมีหนี้หลายอยู่นะครับแม่ก็เลยบ่ค่อยมีเงินครับ ออกมาเดือนใดก็บ่ได้เก็บหรอกครับจ่ายแต่หนี้ซื้อกับข้าวกับน้ำให้ตากับยายครับ แล้วก็ซื้อกับข้าวกับน้ำให้หลากินแล้วก็ให้แม่กินนะครับ หลากับแม่พยายามเต็มที่แล้วครับ อยากได้หลายๆคือเขามันก็ยากยากครับทุกคน แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับได้เท่าใดก็ดีนั่นแหละครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกครับเอาแฟนมาให้แม่ใส่ซื่อๆนี่ครับแล้วก็เอามาอวดทุกคนนี่นะครับไปไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ